สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติที่ 3 ด้านการศึกษา ในการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลผู้ตกเกณฑ์ของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภองาว ซึ่งเป็นคณะกรรมการของศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภองาว หรือ สจพอ ได้ดำเนินการสำรวจมิติที่ 3 ด้านการศึกษา มีจำนวน 241 ครัวเรือน แยกรายตำบลดังนี้ ตำบลหลวงเหนือ 7 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 7 ครัวเรือน ตำบลหลวงใต้ 8 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 2 ครัวเรือน ตำบลปงเตา 99 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 55 ครัวเรือน ตำบลบ้านอ้อน 34 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 14 ครัวเรือน ตำบลบ้านแหง 4 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 4 ครัวเรือน ตำบลบ้านหัว 42 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 10 ครัวเรือน ตำบลบ้านร้อง 18 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 8 ครัวเรือน ตำบลนาแก 29 ครัวเรือน ดำเนินการสำรวจแล้ว 8 ครัวเรือน รวมจำนวนครัวเรือนที่ดำเนินการสำรวจทั้งสิ้น 108 ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนที่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหามิติที่ 3 ด้านการศึกษา จำนวน 75 ครัวเรือน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภองาว ได้มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาในมิติที่ 3 ด้านการศึกษา ได้แก่ โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือให้กับผู้ตกเกณฑ์ด้านการศึกษา ตามหลักสูตรการรู้หนังสือไทยพุทธศักราช 2557 ฝึกให้เรียนรู้การเขียน การอ่าน จากการใช้หนังสือเรียน การรู้หนังสือไทย ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงทั้ง 6 แห่ง รวมจำนวนทั้งสิ้น 22 คน ได้แก่ สสช.บ้านแม่พร้าว รป.8 2 คน บ้านขวัญคีรี 1 คน ห้วยน้ำตื้น 11 คน และแม่คิงเหนือ 8 คน และเข้ารับการศึกษาต่อในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.ตำบลนาแก 2 คน วันที่ 22 มิถุนายน 2565 ครูกศน.ตำบลหลวงเหนือ และครูอาสาสมัครกศน.ได้ติดตามผู้ที่สนใจที่จะเรียนรู้ โดยนำหนังสือหลักสูตรการรู้หนังสือไทย การบวก ลบเลข ไปมอบให้ฝึกอ่านฝึกเขียน จำนวน 7 ครัวเรือน วันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ครูกศน.ตำบลปงเตา และครูอาสาสมัครกศน.ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยการประเมินความรู้พื้นฐานด้านการอ่านออกเขียนได้ และมอบแบบฝึกทักษะการอ่านเขียนให้ผู้ตกเกณฑ์ ณ บ้านบ่อสี่เหลี่ยม หมู่ที่ 6 ตำบลปงเตา จำนวน 29 ครัวเรือน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภองาว พร้อมแก้ไขปัญหาพัฒนาคนแบบชี้เป้าในมิติที่ 3 ด้านการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน